ทีฆนิกาย มหาวรรค พระไตรปิฎกฉบับบาลีเล่มที่10เป็นพระสุตตันตปิฎกในส่วนทีฆนิกายมหาวรรค บรรจุพระสูตรจำนวน10พระสูตรคือ 1. มหาปทานสูตร พระสูตรว่าด้วยข้ออ้างใหญ่ เนื้อหาว่าด้วยประวัติและเรื่องของพระพุทธเจ้า7พระองค์ กล่าวถึงประวัติของ พระวิปัสสีพุทธเจ้าโดยละเอียด 2. มหานิทานสูตร พระสูตรว่าด้วยต้นเหตุใหญ่ กล่าวถึง ปฏิจจสมุปบาท และทฤษฎีเรื่องอัตตา 3. มหาปรินิพพานสูตร พระสูตรว่าด้วยเรื่องราวการเสด็จดับขันธปรินิพพานของพระพุทธองค์ ลำดับเหตุการณ์ก่อนปรินิพพานไปจนถึงแจกพระบรมสารีริกธาตุ 4. มหาสุทัสสนสูตร พระสูตรว่าด้วยพระเจ้าจักรพรรดิทรงพระนามว่า มหาสุทัสสนะ โดยตรัสเล่าแก่พระอานนท์เมื่อใกล้เสด็จปรินิพพาน 5. ชนวสภสูตร พระสูตรว่าด้วยยักษ์ชื่อชนวสภะ 6. มหาโควินทสูตร พระสูตรว่าด้วยพราหมณ์ชื่อมหาโควินทะ 7. มหาสมยสูตร พระสูตรว่าด้วยการประชุมใหญ่ของเทวดาที่มาเข้าเฝ้าพระพุทธองค์ 8. สักกปัญหสูตร พระสูตรว่าด้วยปัญหาของท้าวสักกะ 9. มหาสติปัฏฐานสูตร พระสูตรว่าด้วยมหาสติปัฏฐานสี่ 10. ปายาสิราชัญญสูตร พระสูตรว่าด้วยพระเจ้าปายาสิ พิสูจน์เรื่องตายแล้วเกิดกับพระกุมารกัสสปะ มหาปทานสูตร พระพุทธเจ้า7พระองค์ ครั้งหนึ่ง พระพุทธองค์ประทับอยู่ที่พระคันธกุฎี ใกล้ไม้กุ่มน้ำในวัดเชตวัน มีภิกษุมากรูปด้วยกันกลับจากบิณฑบาต ฉันอาหารแล้วมานั่งสนทนาธรรมกันที่โรงกลมใต้ต้นกุ่มนั้น ด้วยเรื่องบุพเพนิวาสะ คือเรื่องชาติก่อน ว่าเกิดขึ้นด้วยเหตุต่างๆ พระพุทธองค์ทรงสดับเรื่องที่ภิกษุสนทนากันด้วยทิพยโสต จึงเสด็จไปยังโรงกลมนั้น หลังจากทรงนั่งแล้วก็ตรัสถามว่าสนทนาอะไรกันอยู่ เมื่อภิกษุทั้งหลายกราบทูลให้ทรงทราบ ก็ตรัสว่า อยากจะฟังเรื่องบุพเพนิวาสะหรือไม่ ภิกษุเหล่านั้นทูลอาราธนา ให้ทรงแสดงด้วยความดีใจ จึงทรงยกเรื่องอดีตชาติของพระพุทธเจ้า6พระองค์ รวมกับเรื่องราวของพระองค์เองเป็น7เล่าให้ภิกษุเหล่านั้นฟังตามลำดับ นับถอยหลังจากกัปนี้ไป91กัป พระวิปัสสีสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงอุบัติขึ้นในโลก จากกัปนี้ไป31กัป พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงอุบัติขึ้นในโลก2พระองค์ คือพระสิกขีและพระเวสสภู ในภัทรกัปนี้ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงอุบัติขึ้นแล้วรวม4พระองค์คือ 1. พระกักกุสันทะ 2. พระโกนาคมนะ 3. พระกัสสปะ 4. พระโคตมะ คือพระองค์เอง เพื่อให้ทราบประวัติของพระพุทธเจ้าแต่ละพระองค์ ไม่ให้สับสนกัน ขอเรียบเรียงข้อมูลประวัติให้จบเป็นองค์ๆไปตามลำดับ 1. พระวิปัสสี พระวิปัสสีสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นกษัตริย์โดยพระชาติ ทรงอุบัติในขัตติยสกุล ในโกนธัญโคต มีพระชนมายุ 80,000 ปี ตรัสรู้ที่ควงไม้แคฝอย ปาตลี คู่พระอัครสาวกคือ พระขันธะและพระติสสะ การประชุมใหญ่ของพระสาวกมี3ครั้ง ครั้งที่1ประชุมจำนวน 6,800,000 รูป ครั้งที่2จำนวน 100,000 รูป ครั้งที่3จำนวน 80,000 รูป พระสาวกที่ประชุมกันแต่ละครั้งล้วนเป็นพระอรหันต์ ยอดพระอุปัฏฐากชื่ออโศกะ พระชนกพระนามว่า พันธุมะ พระชนนีพระนามว่าพันธุมดี ราชธานีชื่อพันธุมดี 2. พระสิกขี พระสิกขีสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นกษัตริย์โดยพระชาติ ทรงอุบัติในขัตติยสกุล ในโกนธัญโคต มีพระชนมายุ 70,000 ปี ตรัสรู้ที่ควงไม้กุมบก คู่พระอัครสาวกคือ พระอภิภู และพระสัมภวะ การประชุมใหญ่ของพระสาวกมี3 ครั้ง ครั้งที่1ประชุมจำนวน 100,000 รูป ครั้งที่2จำนวน 80,000 รูป ครั้งที่3จำนวน 70,000 รูป ทุกรูปในการประชุมทุกครั้งล้วนเป็นพระอรหันต์ ยอดพระอุปถาคือ พระเขมังกระ พระชนกพระนามว่า อรุณะ พระชนนีพระนามว่าปภาวดี ราชธานีชื่อ อรุณวดี 3. พระเวสสภู พระเวสสภูสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นกษัตริย์โดยพระชาติ ทรงอุบัติในขัตติยสกุล ในโกนธัญโคต มีพระชนมายุประมาณ 60,000 ปี ตรัสรู้ที่ควงไม้สาละ คู่พระอัครสาวกคือ พระโสนะและพระอุตระ การประชุมใหญ่ของพระสาวกมี3 ครั้ง ครั้งที่1ประชุมจำนวน 80,000 รูป ครั้งที่2จำนวน 70,000 รูป ครั้งที่3จำนวน 60,000 รูป ซึ่งทุกรูปในทุกครั้งเป็นพระอรหันต์ ยอดพระอุปถากชื่อ พระอุปสันตะ พระชนกพระนามว่าสุปตีตะ พระชนนีพระนามว่า ยสวดี มีราชธานีชื่ออโนมะ 4. พระกกุสันทะ พระกกุสันทะสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นพราหมณ์โดยพระชาติ ทรงอุบัติในพราหมณสกุล ในกัสสปโคต มีพระชนมายุประมาณ 40,000 ปี ตรัสรู้ที่ควงไม้ซึก คู่พระอัครสาวกคือ พระวิทูระและพระสัญชีวะ การประชุมใหญ่ของพระสาวกมี1 ครั้งจำนวน 40,000 รูปล้วนเป็นพระอรหันต์ ยอดพระอุปถากชื่อพระวุฒิชะ พระชนกคือพราหมณ์อัคคิทัตตะ พระชนนีคือ พราหมณีวิสาขา พระเจ้าเขมะเป็นกษัตริย์ปกครองราชธานีชื่อ เขมวดี 5. พระโกนาคมนะ พระโกนาคมนะสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นพราหมณ์โดยพระชาติ ทรงอุบัติในพราหมณสกุล ในกัสสปโคต มีพระชนมายุประมาณ 30,000 ปี ตรัสรู้ที่ควงไม้มะเดื่อ คู่พระอัครสาวกคือพระพิยโยสะ และพระอุตระ การประชุมใหญ่ของพระสาวกมี1 ครั้งจำนวน 30,000 รูป ซึ่งล้วนเป็นพระอรหันต์ ยอดพระอุปถากชื่อพระโสติชะ พระชนกคือพราหมณ์ยัญญทัตตะ พระชนนีคือพรามณีอุตรา พระเจ้าโสภะเป็นกษัตริย์ปกครองราชธานีชื่อโสภวดี 6. พระกัสสปะ พระกัสสปะสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นพราหมณ์โดยพระชาติ ทรงอุบัติในพราหมณสกุล ในกัสสปโคต มีพระชนมายุประมาณ 20,000 ปี ตรัสรู้ที่ควงไม้ไทร คู่พระอัครสาวกคือ พระติสสะและพระภารัตวาชะ การประชุมใหญ่ของพระสาวกมีหนึ่งครั้งซึ่งล้วนเป็นพระอรหันต์ ยอดพระอุปถากชื่อพระสัพพมิตตะ พระชนกคือพราหมณ์พรหมทัตตะ พระชนนีคือ พราหมณีธนวดี พระเจ้ากิงกีเป็นกษัตริย์ปกครองราชธานีชื่อพาราณสี 7. พระโคตมะ พระโคตมะสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นกษัตริย์โดยพระชาติ ทรงอุบัติในขัตติยสกุล ในโคตมโคต มีพระชนมายุไม่มาก อย่างมากก็ประมาณ100 ปี ตรัสรู้ที่ควงไม้โพ คู่พระอัครสาวกคือพระสารีบุตรและพระมหาโมคคัลลานะ มีการประชุมพระสาวกครั้งใหญ่หนึ่งครั้งจำนวน 1,250 รูป ซึ่งล้วนเป็นพระอรหันต์ ยอดพระอุปถากคือพระอานนท์ พระชนกนามว่าสุทโธทนะ พระชนนีพระนามว่ามายา ราชธานีคือกรุงกบิลพัส ปรากฏการณ์พระโพธิสัตว์จุติและประสูติ เมื่อทรงเล่าประวัติพระพุทธเจ้าทั้ง7พระองค์จบลง พระพุทธองค์ก็เสด็จเข้าสู่พระวิหารที่ประทับ จากนั้นไม่นาน ภิกษุเหล่านั้นก็สนทนากันถึงความอัศจรรย์ที่พระพุทธองค์ทรงระลึกย้อนอดีตได้แสนไกล และเก็บรายละเอียดได้มากมายอย่างนั้น เกิดความสงสัยว่า หรือพวกเทวดากราบทูลเรื่องเหล่านั้นแก่พระองค์ เย็นวันนั้น พระพุทธองค์เสด็จออกจากที่ประทับพักผ่อน ตรงไปยังโรงกลมที่ภิกษุเหล่านั้นสนทนากันอยู่ เมื่อภิกษุทั้งหลายกราบทูลถึงเรื่องที่กำลังสนทนากัน จึงตรัสว่า เพราะเหตุที่ทรงแทงตลอดธรรมธาตุแล้ว จึงทรงระลึกได้ถึงพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ตามที่ทรงเล่าให้ภิกษุเหล่านั้นฟัง และตรัสอีกว่า ถ้าอยากฟังเรื่องบุพเพนิวาสะให้กว้างไกลไปกว่านั้น ก็จะทรงเล่าต่อ พวกภิกษุต่างก็ทูลอาราธนาทันที ทรงเล่าเรื่องของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระนามว่า พระวิปัสสี ซึ่งย้อนอดีตไปไกลถึง91กัป เหมือนที่เล่าแล้วอีกครั้งหนึ่ง แต่เพิ่มรายละเอียดในประวัติการประสูติของพระองค์ ซึ่งเหมือนกับพระโพธิสัตว์ทุกพระองค์ดังนี้ พระวิปัสสีโพธิสัตว์ และพระโพธิสัตว์ทุกพระองค์ จุติจากสวรรค์ชั้นดุสิต เสด็จลงสู่ครรภ์พระมารดาอย่างมีพระสติสัมปชัญญะ เมื่อพระโพธิสัตว์จุติจากดุสิตนั้น มนุษยโลก เทวโลก มารโลก พรหมโลก เกิดแสงสว่างท่วมทับแสงใดๆทั้งหมด ช่องระหว่างโลกก็ถูกแสงสว่างสาดส่องไปทั่ว ที่มืดมิด ที่ซึ่งพระจันทร์และพระอาทิตย์สาดแสงไม่ถึง ก็สว่างไสวหมดสิ้น ปวงสัตว์ในที่ทุกสถานมองเห็นกันหมด หมื่นโลกธาตุสั่นสะเทือนไปทั่ว เวลาที่พระโพธิสัตว์เสด็จลงสู่พระครรภ์ เทวบุตรสี่ตน ไปอยู่อารักขาทิศทั้งสี่ ไม่ให้มนุษย์และอมนุษย์เบียดเบียนพระโพธิสัตว์และพระมารดา เวลาที่พระโพธิสัตว์อยู่ในพระครรภ์ พระมารดาทรงศีลไม่ฆ่าสัตว์ ไม่ลักทรัพย์ ไม่ประพฤติผิดในกาม ไม่กล่าวเท็จ ไม่ดื่มน้ำเมา เวลาที่พระโพธิสัตว์อยู่ในพระครรภ์ พระมารดาไม่คิดนึกในเรื่องกามคุณกับบุรุษและบุรุษใดๆ ซึ่งมีจิตรักใคร่ก็ล่วงเกินไม่ได้ เวลาที่พระโพธิสัตว์อยู่ในพระครรภ์ พระมารดาพรั่งพร้อมด้วยรูป เสียง กลิ่น รส โผฏฐัพพะ ที่ได้รับการปรนเปรออย่างดี เวลาที่พระโพธิสัตว์อยู่ในพระครรภ์ อาพาธใดๆก็ไม่เกิดแก่พระมารดา ทรงสำราญไม่ลำบากเลย พระมารดาทอดพระเนตรเห็นพระโพธิสัตว์ในพระครรภ์ เหมือนมองเห็นเส้นสีต่างๆในแก้วไพฑูรย์อันเจียระไนอย่างดี เมื่อพระโพธิสัตว์ประสูติได้7 วัน พระมารดาย่อมทิวงคตสู่สวรรค์ชั้นดุสิต หญิงอื่นตั้งครรภ์9 เดือนบ้าง10 เดือนบ้างจึงคลอด ส่วนมารดาของพระโพธิสัตว์ ทรงพระครรภ์10 เดือนถ้วนจึงประสูติ หญิงอื่นนั่งหรือนอนคลอด ส่วนพระมารดาของพระโพธิสัตว์อยู่ในพระอิริยาบถยืน ในเวลาพระโพธิสัตว์ประสูติ พวกเทวดาน้อมรับก่อน พวกมนุษย์รับทีหลัง พระโพธิสัตว์ประสูติจากพระครรภ์ยังไม่ถึงแผ่นดิน เทวบุตรสี่ตนประคองรับ และวางไว้เบื้องหน้าพระมารดา กราบทูลให้มีพระทัยยินดีที่ได้พระโอรสผู้มีศักย์ใหญ่ พระโพธิสัตว์ประสูติจากพระครรภ์โดยง่ายดาย ไม่มีอะไรเปรอะเปื้อนได้เลย เหมือนแก้วมณีวางอยู่บนผ้ากาสิกพัด ซึ่งทั้งแก้วมณีและผ้าต่างก็ไม่เปรอะเปื้อนซึ่งกันและกัน เมื่อพระโพธิสัตว์ประสูติได้ครู่หนึ่ง ทรงยืนด้วยพระบาทอันเต็มเสมอกัน ผินพระพักตร์ไปทางทิศเหนือ แล้วเสด็จดำเนินไป7 ก้าว และขณะที่ทวยเทพกั้นเศวตฉัตรตามเสด็จทรงเหลียวดูทั่วทุกทิศ เปล่งพระวาจาว่า เราเป็นยอดของโลก เราเป็นใหญ่แห่งโลก ความเกิดครั้งนี้ของเราเป็นครั้งสุดท้าย ต่อแต่นี้ไม่มีการเกิดอีกแล้ว ในขณะที่พระโพธิสัตว์ประสูติเกิดแสงสว่างอันสุดประมาณ เหมือนกับคราวจุติจากดุสิต เหตุที่ได้พระนามวิปัสสี ประวัติของพระวิปัสสีพุทธเจ้าเมื่อเป็นราชกุมาร ดำเนินไปเหมือนกับเจ้าชายสิทธัตถะ ได้รับคำทำนายจากพวกพราหมณ์หมอดูลักษณะ โดยทำนายจากมหาปุริสลักษณะ32ประการเหมือนกัน พระองค์มีทิพยจักษุแต่กำเนิดด้วยผลบุญ ทอดพระเนตรได้ไกลโยชน์หนึ่ง รอบทิศทางทั้งกลางวันและกลางคืน และเมื่อทอดพระเนตรเพ่งแล ก็ไม่กระพริบพระเนตร ซึ่งพระพุทธองค์ตรัสว่าเหมือนเทวดาชั้นดาวดึงส์ที่แลมองโดยไม่กระพริบตา จึงได้พระสมัญญานามว่า วิปัสสี และมีอยู่วันหนึ่ง วิปัสสีราชกุมารทรงนั่งบนพระเพลา พระชนกที่ศาลยุติธรรม ทรงพิจารณาตัดสินคดีได้ถูกต้องด้วยพระญาณ ยิ่งสมกับพระนามวิปัสสี สาเหตุแห่งการออกผนวด ก็เพราะได้เสด็จประพาสพระอุทยาน ด้วยพระราชยานกับนายสารถี ทอดพระเนตรเห็นคนแก่คนเจ็บคนตาย ซึ่งการเห็นแต่ละครั้งห่างกันหลายปี ครั้งสุดท้ายเห็นบรรพชิต ได้ทรงไต่ถาม ทราบวิถีชีวิตน่าเลื่อมใส จึงทรงตัดสินพระทัยออกผนวด โดยรับสั่งให้นายสารถีพารถกลับวัง ส่วนพระองค์ทรงปลงพระเกศาและพระมัสสุ ครองผ้ากาสวพัด ออกผนวดที่พระอุทยานนั่นเอง มหาชนชาวนครพันธุมดี ประมาณ 84,000 คน ได้ทราบข่าวก็พากันออกบวชตามเสด็จ การตรัสรู้ของพระวิปัสสีพุทธเจ้า พระพุทธองค์ทรงเล่าเรื่องพระวิปัสสีพุทธเจ้าต่อไปว่า คราวหนึ่ง ระหว่างที่พระวิปัสสีพร้อมด้วยนักบวชบริวารเสด็จจาริกไปในคามนิคมชนบทราชธานี ทรงหลีกเร้นในที่สงัด เกิดพระปริวิตกว่าการอยู่คลุกคลีเช่นนี้ไม่สมควร ต้องเลี่ยงหลบออกจากหมู่ไปอยู่ผู้เดียวให้จงได้ ต่อมาพระองค์จึงเสด็จไปทางหนึ่ง บรรพชิตบริวารไปกันอีกทางหนึ่ง วันนั้นทรงตรึกตรองในที่หลีกเร้นว่า โลกนี้ลำบาก ต้องเกิด แก่ตาย และเวียนว่ายตายเกิด ก็ถ้าบุคคลไม่รู้วิธีพ้นทุกข์ คือความแก่ความตายนี้ การพ้นทุกข์จะเกิดขึ้นได้อย่างไร ต่อจากนั้นทรงตรึกตรองไปโดยลำดับ โดยเริ่มจากข้อสงสัยว่า อะไรทำให้มีความแก่และความตาย ทรงตรัสรู้ด้วยปัญญาว่า เพราะมีความเกิด จึงมีความแก่และความตายเป็นต้น ทรงตรึกตรองในปฏิจจสมุปบาท ทั้งสายเกิดและสายดับ จนเข้าใจแจ้งชัดทะลุปรุโปร่ง อย่างที่ไม่เคยได้ยินได้ฟังที่ไหนมาก่อน อีกคราวหนึ่งหลังจากนั้น พระวิปัสสีทรงพิจารณาเห็นความเกิดขึ้นและความเสื่อมไปในอุปทานขันธ์ ว่ารูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ แต่ละอย่างเกิดอย่างไร ดับอย่างไร พิจารณาเห็นในเรื่องนี้ไม่นานนัก จิตของพระองค์ก็หลุดพ้นจากอาสวะทั้งหลาย เพราะไม่มีความยึดมั่นอีก เมื่อได้ตรัสรู้เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว พระวิปัสสีก็ทรงพระดำริที่จะไม่แสดงธรรม ด้วยทรงเห็นว่าใครๆคงรู้ตามได้ยาก แต่ในที่สุดก็ทรงเกิดพระมหากรุณา เพื่อช่วยเหลือสรรพสัตว์ให้พ้นความทุกข์ตาม โดยคำทูลอาราธนาของท้าวมหาพรหมเหมือนกัน พระอัครสาวกและมหาสังฆสันนิบาต บุคคลที่ทรงพิจารณาเห็นว่าจะรู้แจ้งในธรรมได้เร็วพลันเป็นคนแรกคือ ขันธราชกุมาร พระอนุชาของพระองค์เอง และติสสะ บุตรของปุโรหิตแห่งนครพันธุมดีนั่นเอง ทรงหายวับด้วยฤทธิ์จากต้นโพ ไปปรากฏพระองค์ที่มฤคทายวันชื่อเขมะ ที่นั่นทรงเรียกคนเฝ้าสวนให้ไปทูลขันธกุมารพร้อมด้วยติสสะ ให้มาพบ ทรงแสดงธรรมโปรดพระอนุชาและติสสะ ด้วยอนุบุพพิกถาและอริยสัจสี่ตามลำดับ ทั้งสองได้ดวงตาเห็นธรรมเป็นโสดาบัน และทูลขอบรรพชาอุปสมบทณที่นั้น ไม่นานก็ได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ ต่อมาได้เป็นพระอัครสาวก อรรถกถากล่าวว่า พระขันธะเป็นอัครสาวก พระติสสะเป็นสาวกรูปที่สอง ในพระสูตรนี้ไม่ได้กล่าวถึงการแต่งตั้งพระอัครสาวก ชาวนครพันธุมดีจำนวน 84,000 คนทราบข่าวว่า พระวิปัสสีมาประทับอยู่ที่เขมมฤคทายวัน และขันธราชกุมารกับติสสะออกบวช ต่างก็มั่นใจว่าการบวชตามพระองค์คงมีแก่นสารเป็นแน่ จึงพากันเข้าเฝ้าฟังธรรมเช่นเดียวกับพระอัครสาวกทั้งสอง ทุกคนได้ดวงตาเห็นธรรมและขอบรรพชาอุปสมบท ปฏิบัติธรรมอยู่ไม่นานก็ได้ตรัสรู้เป็นพระอรหันต์ทุกรูป บรรพชิตจำนวน 84,000 รูป ชาวพันธุมดี ชุดแรกที่แยกทางเดินกับพระวิปัสสี ได้ข่าวเรื่องนี้ก็พากันเดินทางไปเข้าเฝ้าที่เขมมฤคทายวัน ได้ฟังธรรมเกิดดวงตาเห็นธรรมและขอบรรพชาอุปสมบทเช่นกัน ในที่สุด ก็ได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ทุกรูป นครพันธุมดีคราวนั้น มีภิกษุสงฆ์รวม 6,800,000 รูป พระวิปัสสีได้ทรงมอบหมายให้ทุกรูปออกเผยแผ่ธรรม โดยแต่ละเส้นทางไม่ให้ไปซ้ำซ้อนกัน ท้าวมหาพรหมได้มีส่วนหนุนพระพุทธดำริในเรื่องนี้ด้วย พระองค์เองก็เสด็จจาริกประกาศธรรมเหมือนกัน ทรงนัดหมายให้ภิกษุสงฆ์กลับมาแสดงปาติโมกข์ทุกๆ6 ปี ภายในวันเดียวเท่านั้น แล้วภิกษุเกือบทุกรูปก็ได้แยกย้ายกันออกเดินทางจาริกตามพุทธบัญชา ชมพูทวีปสมัยนั้นมีวัดจำนวน 84,000 วัด เมื่อผ่านไปแต่ละพรรษา พวกเทวดาจะร้องประกาศเตือนภิกษุทั้งหลาย ให้ระลึกถึงวันสวดปาติโมกข์ที่นครพันธุมดี ครั้นถึงวันปาติโมกข์ภิกษุเหล่านั้น บ้างก็ไปด้วยฤทธานุภาพของตน บ้างก็ไปด้วยฤทธานุภาพของเทวดา ภายในวันเดียวเท่านั้น ภิกษุทั้งปวงก็ไปร่วมสวดปาติโมกข์ที่นครพันธุมดี ปาติโมกข์ที่พระวิปัสสีทรงสวดในคราวนั้น เหมือนโอวาทปาติโมกข์ที่พระพุทธองค์ทรงสวดในวันมาฆบูชาทุกประการ เทวดาชั้นสุทธาวาส เมื่อทรงเล่าเรื่องของพระวิปัสสีสัมมาสัมพุทธเจ้าจบลงตรงนี้ พระพุทธองค์ก็ได้ตรัสแก่ภิกษุทั้งหลายว่า วันหนึ่ง พระองค์ประทับอยู่ที่โคนไม้พญาสาละ ในป่าสุภวันใกล้เมืองอุกัฏฐะ ทรงตรึกตรองในที่หลีกเร้นว่า สวรรค์ชั้นสุทธาวาสนั้น พระองค์ไม่ได้เคยอยู่เลย กาลเวลาอันแสนไกล คือย้อนอดีตไปถึง91กัปนั้น นอกจากพวกเทวดาชั้นสุทธาวาสแล้ว ก็ไม่มีพวกไหนจะมีอายุยืนนานถึง จึงทรงดำริว่า น่าจะไปหาเทวดาเหล่านั้นดู ทันใดนั้น พระองค์ก็หายวับจากป่าสุภวันไปปรากฏพระองค์ที่สวรรค์ชั้นสุทธาวาส ที่นั่นพวกเทวดาชั้นอวิหาหลายร้อยหลายพัน เข้ามาไหว้พระองค์และยืนเล่าเรื่องการอุบัติขึ้นของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าย้อนหลังไปถึง91กัปตามลำดับ จนมาถึงภัทรกัปนี้ เหมือนกับที่พระพุทธองค์ทรงเล่าทุกอย่าง หลังจากพวกเทวดาชั้นอวิหาเล่าเรื่องพระพุทธเจ้าทั้ง7พระองค์จบแล้ว พระพุทธองค์พร้อมด้วยเทวดาเหล่านั้น ก็ไปหาเทวดาชั้นอตัปปา จากนั้นพระองค์และเทวดาเหล่านั้นทั้งหมด ก็ไปหาเทวดาชั้นสุทัสสา และสุทัสสีตามลำดับ พวกเทวดาชาวสุทธาวาสทุกชั้น ต่างก็มายืนเล่าเรื่องพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้ง7พระองค์ ให้ทรงสดับตรงกัน และพวกเขาต่างก็ทูลว่า ที่ได้เกิดมาในสวรรค์ชั้นสุทธาวาสนี้ก็เพราะได้ประพฤติพรหมจรรย์อยู่กับพระสัมมาสัมพุทธเจ้า คลายจากกามฉันท์ในกามทั้งหลาย พระพุทธองค์ตรัสว่า พระทรงรู้แจ้งแทงตลอดธรรมธาตุนี้ คือตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ จึงทรงระลึกย้อนหลังได้อย่างมากมาย เกี่ยวกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในอดีต คำบอกเล่าของพวกเทวดาชั้นสุทธาวาสก็มีส่วนทำให้พระองค์ระลึกได้อีก ภิกษุทั้งหลายได้ฟังเรื่องที่ตรัสเล่าโดยลำดับ ต่างก็ซาบซึ้งใจไปตามๆกัน จบมหาปทานสูตร